คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมที่เคยผ่านการจัดฟันก็คงจะทราบดีนะคะว่าหลังจากที่จัดฟันเสร็จแล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่จะต้องใส่ไว้เพื่อที่จะดูแลรูปร่างของฟันที่ผ่านการจัดแล้ว ปรากฏว่าช่วงหลังนี้มีอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่เรียกว่ารีเทนเนอร์มีลักษณะเป็นสีสันสดใสและมีรูปแบบเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้นนะคะทันตแพทย์เตือนแล้วค่ะว่าอาจจะไม่ปลอดภัยและสำหรับร้านที่รับทำรีเทนเนอร์แบบแฟชั่นนี้อาจจะมีความผิดด้วยค่ะติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
เราก็จะพิมพ์ลองตัวถาดพิมพ์ปากก่อนนะคะ แล้วก็
ทันตแพทย์กำลังเตรียมเครื่องมือพิมพ์ฟันทำรีเทนเนอร์หรือเครื่องมือคงสภาพฟันให้กับคนไข้คนนี้ หลังจากถอดเครื่องมือจัดฟัน แป้นฟันที่พิมพ์เสร็จแล้วจะส่งต่อห้องแลบติดลวดตามที่ทันตแพทย์ออกแบบ จากนั้นจะนำกลับไปใส่ให้คนไข้
เราอย่าได้ไปตกใจที่เราพิมพ์เท้าเรานะไว้แล้วหรือว่าฟันที่เราที่มีความป่องแล้วเนี่ยพอเราดึงออกมันออกมาได้นะคะไม่ใช่แข็งแข็ง
ทั้งหมดเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องตามหลักทันตแพทย์
จากอันเนี้ยเราก็ไปเทปูน
แต่มีผู้ประกอบการห้องแลบบางแห่งลักลอบทำรีเทนเนอร์จัดฟันแฟชั่นให้กับลูกค้าถึงบ้าน หรือซื้อขายรีเทนเนอร์ผ่านเว็บไซต์ ทั้งขายเป็นชิ้นหรือจะยกเซตในราคาถูก อุปกรณ์คล้ายกับเครื่องมือในคลินิก แต่ทันตแพทย์บอกว่าความปลอดภัยแตกต่างกัน
ตัวเราเองเนี่ยค่ะอย่าไปทำนะคะเพราะว่าอย่างที่หมอแจ้งให้ทราบมีข้อเสียทั้ง ต่อฟันของเราฟันเราอาจจะผิดรูปไปได้นะคะเหงือกเราอาจจะเป็นแผลติดเชื้อนะคะแล้วก็เครื่องมือที่ไม่สะอาดก็อาจจะทำให้เรา ติดเชื้อได้นะคะอันที่สองก็คือพอเราเห็นใครจะไปทำเนี่ยค่ะหมออยากให้ช่วยกันเตือนนะคะแล้วก็คอยห้ามไว้ถ้าใครทำมาแล้วเราก็อย่าไปชื่นชมนะคะเพราะว่าไม่งั้นก็จะเป็นค่านิยมเขาก็คิดว่าเขาทำแล้วมีคนสนใจเยอะเราก็พยายามห้ามอย่าไปชื่นชมคอยบอกไว้ว่ามีข้อเสียยังไง
การพิมพ์ปากเพื่อทำรีเทนเนอร์เป็นวิชาชีพทันตกรรมอย่างหนึ่ง เพราะเป็นการรักษาอวัยวะในช่องปาก ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพทันตกรรม หากไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทันตกรรม ต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การทำรีเทนเนอร์ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ แม้แต่ทันตแพทย์ก็ต้องต่อหลักสูตรจัดฟันอย่างน้อย 2 ปี
พอเราใส่ใช้เวลานานสม่ำเสมอเนี่ยฟันก็จะขึ้นในตำแหน่งใหม่
แต่ทันตแพทย์ทั่วไปก็สามารถจัดฟันได้ไม่ผิดกฎหมาย
ก็คือไปที่ 0.25 มิลใช่ไหมเราก็ใส่อันที่2 ถัดไปก็ขึ้นอยู่
แต่ผิดจรรยาบรรณ หากทันตแพทย์ผู้นั้นไม่มีความรู้ความชำนาญจัดฟัน
นี่มันแพงเพราะว่า
จนทำให้เกิดผลเสียต่อคนไข้
ใช่เพราะทำให้เราคนเดียว ไม่ได้เป็นอะไรฟันเราปกติดีเราไปติดเครื่องมืออยู่เราก็กลายว่าเราก็ต้องทานอาหารลำบากแล้วก็แปรงฟันลำบากซึ่งก็เป็นไปได้สูงที่เศษอาหารจะกักอยู่เราทำความสะอาดไม่ดีแล้วสุดท้ายก็เหงือกอักเสบฟันผุนะคะมีกรณีที่เราเห็นแล้วว่าฟันผุทะลุประสาทฟันต้องสูญเสียฟันไปเลยก็มีนะคะ
เพจ Facebook หมอจัดฟันไทย โพสต์ภาพคนไข้ฟันผุ เบี้ยวผิดรูป นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนของภัยรีเทนเนอร์จัดฟันแฟชั่นที่ไม่ได้รับอนุญาต ต้องกลับไปให้ทันตแพทย์รักษาด้วยการถอนฟันบนทั้งหมด และฟันล่างบางส่วน เพื่อใส่ฟันปลอม การใส่รีเทนเนอร์จัดฟันในกลุ่มวัยรุ่นที่เหมือนค่านิยม ใส่แล้วทันสมัย ดูสวยงาม แต่ก็แฝงมากับภัยร้าย เพราะเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐาน รวมทั้งไม่ใช่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ก็อาจทำให้อันตราย จนบางรายติดเชื้อในช่องปากเสียชีวิต วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน